สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มากินอันนี้นะคะเด้อพี่น้องจ๋าได้หมี่ค่ะพี่น้อง ได้หมี่เส้นหมี่เนาะค่ะเนาะไม่ใช่เส้นขนมจีนเนาะเส้นหมี่แล้วหนิงก็จะราดด้วยไอ้น้ำยาขนมจีนพี่น้อง แต่ว่า เราไม่กินเส้นขนมจีนนะเราจะกินเส้นหมี่พี่น้องจ๋านะคะน้ำยาของเรานี่พี่น้องควนหุยหุยเลยพี่น้องจ๋านี่ น้ำยาของเรามีตอนไก่ด้วยแล้วก็ลูกชิ้นน้อยพี่น้องจ๋ามาแซ่บๆน้ำกัน โคตรนัวพี่น้อง นี่ มาแซ่บๆพี่น้องจ๋าวันนี้หนิงจะปรุงรสด้วยนะคะคือจะใส่น้ำตาลใส่พริกป่นใส่มะนาว น้ำตาลลงไป ชอบหวานสักหน่อยชอบหวานนำ แล้วก็น้ำปลาพี่น้องเราจะปรุงแบบ หมี่กะทิอ่ะใครอยู่แถวบ้านหนิงจะรู้ว่าเขากินไอ้หมี่กะทิเขาจะปรุงเนาะค่ะเนาะ ไม่รู้ว่าที่อื่นเขาจะปรุงแบบนี้ไหม นี่พริกผงของเราพี่น้อง โรยลงไปค่ะ ใส่พริกผง ใส่พริกผงแล้วก็บีบมะนาวพี่น้องมะนาว จวดจาดฟาดบึ้มบีบมะนาวค่ะโอ้ยมะนาวกระเด็นนี่ ไหนมาชิมก่อนว่ามันรสชาติเป็นยังไง มาแซ่บๆนำกันนะคะทุกคนจะเรียกหมี่กะทินั่นแหละพี่น้องแต่ มันเป็นน้ำยาขนมจีนเนาะ <laughs> กินแบบนี้ไปเลย สมัยเป็นเด็กน้อยอยู่โรงเรียนพี่น้องก็ปรุงเครื่องแบบนี้แหละโอ้จานละ3 บาทสมัยก่อน ตอนนี้
จริงเหรอแม่จานละ3 บาท
จานละ3 บาทพี่น้องแต่ก่อน ใครเกิดทัน3 บาท <laughs> อู้ยพี่น้องจ๋านัวอุกตุกทีนี่ มาชิมรสกันว่ามันเป็นยังไง แซ่บ นี่พี่น้อง ปาดถั่วโรยดาถั่วฝักยาวแล้วหน่อยหนึ่งก็เลยซอยซอยใส่ค่ะ แต่ผักชะอมผักไม่มีคอสไข่ต้มด้วยลูกหนึ่ง เอาไข่ด้วย ลูกหนึ่งนะครับ มาระแล้วก็ได้ผักชีจ้ะพี่น้องผักชีไทย หอมยัก กินหอมยักก่อน มาแซ่บๆน้ำกันนะคะใครยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำก็มากินเด้อ ไม่อยากกินต้นมันเลยอยากกินแต่อันนี้มันพี่น้องกินใบมัน ต้นมันเอาไว้ใส่ อย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ มาจ้ะมาแซ่บๆน้ำกัน อร่อยพี่น้องหอมมะนาว คำเดียวแค่น กินน้ำอุ่น ผักงามงาม เขาเพิ่งมาลงใหม่ๆสดๆเลยพี่น้องได้ผักสด ไข่ต้มพี่น้อง ต้มเอาไว้เราไม่ได้กินอ่ะก็เลยเอามากิน ผักชะอมกำลังงามพี่น้องซื้อมา2แพ็ค ซื้อมา2แพ็คเพราะว่ามันหยุดนานพี่น้อง ที่มันหยุดคริสต์มาสดา ก็เลยต้องซื้อมา2อัน มาละมาละ อร่อยค่ะพี่น้อง เส้นหมี่นี่หนิงจะชอบมากกว่าเส้นขนมจีนนะพี่น้องจ้า ร่างกาย โอ้ย พี่น้องอิ่มมากเลยค่ะ ทุกคนจ้า อร่อย แซ่บนัว ใครไม่เคยลองกินแบบนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ เดี๋ยวแซ่บแซ่บนะ ปรุงรสนะคะ ปรุงรสแบบปรุงก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> แซ่บ สดน้ำ อิ่มอร่อยมากเลยค่ะ หนิงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ